รุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้าหันมาทักทายไอ้ เอฟ ซี หน่อยครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
จกรังไหมกันครับ
จกเจาะอันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวนี้เอารังเอาพันไหมไปส่งยายหลอดเนาะเมื่อวานนี้ติดคนมาส่งของใช่ไหมครับ จนค่ำนะครับผม เคสโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยนะครับผม งามไหมครับห้างมันครับ
งามครับ
งามนะครับผม อันนี้เป็นไอ้ไข่ฝากชุดสุดท้ายที่เราเลี้ยงรวมใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ไว้เพาะพันธุ์ของเราเนาะ เพาะพันธุ์เลี้ยงเองนะครับทุกท่าน <laughs> ก็ปล่อยไว้ในจ่อเลยก็มีแม่บี้ออกอยู่นิดนึงนะครับผม วันนี้กลับมาจากไปหายายหลอดแล้วทำความสะอาดอุปกรณ์อีกใช่ไหมครับ อ่าทุกท่านงามงาม รอนะทุกท่านนะรอแม่บี้ออกเด้ออีกสักสี่ห้าวันนะแม่บี้ก็จะออกเสร็จนะครับผม ด้านนอก เพราะเขาเข้าจอดสุกวันที่สี่ห้าหกนะครับผม คือถ้าสุกรวบวันเดียวเราก็ไม่ไหวทุกท่านเพราะว่าเวลาการไข่ไหมเยอะไหมครับ เยอะนะครับผมก็ช่วยกันหลายคน เขาสามวันก็ดีใช่ไหมครับเราจะได้ทำไปเรื่อยเนาะนะครับผม เห็นอยู่ว่าห้างกลมๆที่เอามาใส่ นี่นี่ งามงาม ไงบ้าวัน ฮะ เออ <laughs> สีเป็นตัวเมียก็สีสมไปได้คือเก่า หางตุยตุยซะอ้วนๆยาวๆแหลมๆถ้าเขาลอกใยมันออกทางนอกมันกลับเป็นรังยาวๆแหลมๆอยู่เด้ วัน เดี๋ยวเราก็จะเก็บไข่ต่อใช่ไหมครับ จบ จบจบจบ ให้ท่านได้รับชมเนาะเพราะว่า เดี๋ยวรอนะทีนี้พอเสร็จหมดหมดชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่จะเพาะส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับใช่ไหมครับ ยิ่งงามใช่ไหมครับไอชุดนั้นห้างแก่นไหมครับชุดนั้น
แก่น
แก่นมากเนาะนะครับผมแก่นสามเท่าเลยครับผม ร่างมันเป็นยังไงบ้างครับยาวๆแหลมๆไหมครับด้านนอกที่ไอที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้าลูกค้ายังไม่ทันเห็น แหลมๆยาวๆเนาะ แก่นใช่ไหมครับผม ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับทุกท่านเนาะมันอบอ้าวเนาะอาจจะมีไอ้ ไอ้อย่างนะเขาเรียกดักแด้เน่าในรังบ้างเนาะเห็นไหมครับผมก็เป็นธรรมดาทุกท่านใช่ไหมครับ นี่แหละครับผมคำก็เลยบอกว่าเป็นรังทุกท่านเวลาเราขนส่งหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีเน่าในรังอยู่ใช่ไหมครับขนาดเราเอาไว้บนบ้านเนี่ยเราดูแลอย่างดีเอาไว้บางๆอากาศถ่ายเทเนาะก็ยังมีเน่าอยู่นะครับผมทุกท่านโอ้หลายเติบเนาะเยอะอยู่ใช่ไหมครับนี่เราจกเนี่ย จ่อเล็กๆได้บักหลายนะทุกท่านได้ครึ่งโลเลยนะครับนี่จ่อนี้เนาะ ก็มีเน่าบ้างนะครับทุกท่านเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับผมช่วงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวลาไปก่อนเด้อทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราไปดู ตอนเก็บไข่แล้วก็ทางใหม่ด้านนอกอีกทีนะครับผมเอาลาลาทุกท่านหน่อยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเนาะ
สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่
ครับ